สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ตอนนี้ ผู้คน อึ้งอะไรในตัวคุณบ้างนะครับ ก่อนที่จะฟังคำทำนายนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทหารแล้วก็ ตำรวจตระเวนชายแดนที่สู้อยู่ที่แนวหน้าทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะ ทางฝ่ายสนับสนุนหรืออะไรต่างๆนะครับ น้ำถือน้ำใจทุกท่านจริงๆนะ อ่ะ <coughs> ทีนี้ เรามาดูกัน ว่าตอนนี้ ผู้คนอึ้งอะไรในตัวคุณบ้างนะครับ ตอนนี้ ผู้คนอึ้งในความเสน่ห์แรงของคุณนะครับ บางคนบางท่านมีเสน่ห์แรงมีเสน่ห์เย้ายวน มีเสน่ห์ดึงดูดนะครับ ผู้คนอึ้งในเสน่ห์ที่เย้ายวน ในตัวของคุณนะครับ และในขณะเดียวกันนะ <coughs> อาจจะเป็นไปได้ว่า มีบางท่านที่แสดงมุม dark มุมร้ายๆนะครับ มุมร้ายๆมุม dark ๆ ให้ผู้คนได้รับรู้ ว่า คุณนั้นก็ไม่ธรรมดา ถ้าคุณจะร้ายคุณก็ร้ายได้นะครับ คุณเองก็มีมุมที่ ดุอยู่เหมือนกัน มีมุมที่ร้ายอยู่เหมือนกันนะครับ และสำหรับบางท่าน ผู้คนได้เห็นแล้วว่าคุณนั้น เออก็มีความชื่นชอบ มีความลุ่มหลงกับสิ่งที่คุณพอใจอยู่นะครับ คุณมีความลุ่มหลง มีความชอบในแบบของคุณอยู่ บางท่านอาจจะมีความโลภสำหรับเรื่องบางเรื่องนะครับ มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นสำหรับเรื่องบางเรื่องนะครับ ผู้คนก็อึ้งนะครับว่าเออคุณมีมุมนี้ด้วยนะครับ ซื้อของที่เราอยากได้อย่างเงี้ย ใจไม่อั้นนะครับเออยกตัวอย่าง ก็ทำผู้คนอึ้งไปเลยนะครับ ผู้คนอึ้งว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จ เมื่อคุณได้ตั้งใจจริงแล้ว ได้ลงมือทำอย่างตั้งใจแล้ว คุณทำอะไรก็สำเร็จจริงๆนะครับ สำเร็จอย่างที่ได้ลงมือทำตั้งใจไว้จริงๆเลย เรียกว่าเป็นคนจริงนะครับ ลงมือทำจริงๆ สำเร็จจริงๆ สำเร็จให้เห็นเลยนะครับอืมหรือจะเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีชั้นเชิงในการเข้าสังคม ฉลาดในการเจรจานะครับ มีเสน่ห์ ประสานงานกับใคร คนเขาก็จดจำนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าที่จะให้การตอบรับนะครับ ด้วยความที่ว่ามีชั้นเชิงทางสังคมที่ดีนะครับ มีชั้นเชิงในการเจรจาที่ดีนะ นี่แหละที่ทำให้ผู้คนเขาอึ้งว่าเออคุณก็ทำสิ่งนี้ได้ด้วยนะครับ บางท่านทำให้ผู้คนอึ้งในมุมที่ว่าคุณไม่สบายนะครับ บางท่านไม่สบายป่วย แล้วทำให้ผู้คนเขาอึ้งนะครับ เออว่า เอ๊ะ คุณป่วยขนาดนี้เลยเหรอนะครับ คุณป่วยขนาดนี้เลยเหรอ หรือ เอ๊ะ คุณป่วยง่ายขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แล้วก็สำหรับบางท่านเนาะ การเงิน การเงินมีปัญหานะครับ การเงินมีปัญหา การเงินไม่เป็นดังใจนะครับ ซึ่งผู้คนก็ได้รับรู้ว่า เออ คุณแบกรับภาระทางการเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะครับ คุณแบกรับทางการ ภาระการเงินเยอะขนาดนี้เลย ถัดมา ผู้คนที่ได้รับรู้ว่าคุณนั้นสู้ชีวิตแค่ไหน พวกเขาอึ้ง ในเรื่องราวที่คุณสู้ สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อ จุดยืนของตัวเอง แม้มีไม่มีใครเห็นด้วย แม้จะ ไม่มีใคร ที่ สนับสนุนคุณ แถมยัง เป็นไปได้แม้กระทั่งว่ามีคนที่ ไม่ชอบคุณรวมหัวกันว่าคุณ นะ รวมหัวแกล้งคุณ หรือทำอะไรไม่ดีกับคุณ แล้วคุณก็ยืนหยัดเพื่อจุดยืนของตัวเองนะครับ สู้ เพื่อจุดยืนของตัวเอง แล้วผู้คนที่รู้เรื่องนี้ พวกเขาอึ้งในความกล้าสู้ในความกล้ายืนหยัดในการแสดงจุดยืนของคุณนะครับ และผู้คนนั้น ยังอึ้งที่ว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้คุณทำได้ตามเป้าจริงๆนะครับ ตั้งเป้า ว่าจะ ลงมือทำสิ่งใดหรือเก็บเอาสิ่งใดคุณก็ทำได้จริงๆนะครับ ทำได้จริงอย่างที่ตั้งเป้าไว้เลยนะครับ <coughs> ถัดมา เออคุณเป็นผู้นำที่ ดีนะครับคุณเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้นำที่เก่งกาจนะ หากใคร ไม่เชื่อ ว่า คุณจะเป็นผู้นำได้ พวกเขาได้เห็นพวกเขาก็อึ้งนะครับว่าเออ คุณก็เป็นผู้นำที่ดีได้นะ คุณเป็นคนที่เก่งกาจ ในหน้าที่การงานของคุณคนหนึ่งเลยนะครับ จัดการหน้าที่การงานของตนเองได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีได้ เป็นผู้นำที่มีศักยภาพ ถัดมา ผู้คนอึ้งในไอเดีย ของคุณ ผู้คนอึ้งในความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ไอเดียบรรเจิด ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ผู้คนอึ้งในจุดนี้นะครับ มันโดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นไอเดียที่ไม่ค่อยมีใครคิดได้นะครับ โอ้โห ผู้คนเขาอึ้งว่า คุณผ่าน เหตุการณ์ที่ต้องจบต้องพังต้องสูญเสีย มาได้อย่างไรนะครับ เหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตทั้งจบทั้งพังทั้งสูญเสีย คุณผ่านเหตุการณ์อย่างนั้นมาได้ไงนะครับ มันเป็นเรื่องที่ก้าวข้าม ได้ยากมากเลย แต่คุณก็ก้าวผ่านมันไปได้ และก็ คนที่ได้เห็นว่าคุณนั้นได้ โอกาส ดีๆในเรื่องหน้าที่การงาน โอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงาน พวกเขาเห็นแล้ว พวกเขาอึ้งตรงนี้ว่า ทำไมคุณถึงได้ คุณต้อง ทำยังไง ถึงได้มา แล้วทำยังไงเขาถึงจะได้อย่างที่คุณได้บ้าง เรียกได้ว่า ทั้งหมดนี้ มันไม่ง่าย แต่คุณก็ รับมือกับมันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพยายาม ที่จะสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าไว้ หรือแม้กระทั่งเรื่องยากๆ เรื่องที่มันหนัก ที่ต้องจบต้องพังต้องสูญเสีย ที่ต้องสู้เพื่อตัวเอง หรือภาระการเงินที่คุณแบก หรืออาการป่วยสุขภาพของคุณนะครับ ผู้คนเขาอึ้งว่าคุณก้าวข้ามมาได้ยังไงนะครับ คุณผ่านมันไปได้ยังไง แต่ที่เห็นจากหน้าไพ่คือ ณ ตอนนี้ ที่คุณยัง อยู่ตรงนี้นะครับที่ยังได้มาดูคลิปนี้อยู่ เจอเรื่องแบบนี้ แล้วคุณยังมี ชีวิตอยู่ได้ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ ความเข้มแข็งในจิตใจคุณเนี่ยมันเกินร้อยอยู่แล้วนะครับเกินมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วแหละ ผู้คนจะอึ้งก็ไม่แปลก อึ้งในความเข้มแข็งและความพยายามของคุณนะครับ ไม่เห็นโชคลาภอะไรเลย มีแต่ความพยายามล้วนๆนะครับ แล้วก็ได้อย่างที่ พยายามจริงๆนะครับ มาจากงานมาจากการลงแรงล้วนๆเลยนะครับ น่าชื่นชมนะครับคนจะอึ้งก็ไม่แปลกแล้วแหละ นะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ